พ่อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออ
เอาสบู่เลยยายเอา
เดี๋ยวขาเขา เดี๋ยวยายโทรให้
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีตอนแรก น้ำบ่ไหลพี่น้องเอ้ยมันบอกคือน้ำบ่ไหลบ่มีหอดน้ำสีอาบบ่มีหอดน้ำสีล้างหน้าพี่น้องอึดคักอึดแน่
ย่างเร็ว
พาพี่น้องไปอาบน้ำท้องหน้าค่ะ พาพี่น้องไปอาบน้ำท้องหน้าน้ำกันค่ะ ย้อนรอยอดีตย้อน รอยอีกแล้ว <laughs> อึดอยากพี่น้อง
มดกัด
ยายขันพามาอีกแล้วภูมิใจยัง สวัสดีครับก่อนแล้ว อุ้มตุ๊กตา มาพี่น้องไปน้ำกันค่ะ มองเก้าพี่น้องมองเก้า ถือโอกาสถ่ายคลิปไปพร้อมเลยค่ะ แรงแรงพี่น้อง น้ำก็บ่ไหลอึดอึดน้ำ น้ำสิล้างมือล้างถ้วยก็บ่มีพี่น้องเอ้ยมันบอกคือ คำแล้วค่ะ มาพี่น้องมาอาบน้ำน้ำกัน
มาแล้ว
สวัสดีค่ะแม่อ้อย
นี่ค่ะ
มาอย่าง
มาอาบน้ำอยู่ถึงน่ะ
ลูกก็ย่างซ่า
จะลงไปนะ
มา
มาบอกภูมิใจมากมาใส่กางเกง
เด้อพี่น้องวันนี้พามาอาบน้ำสระทุ่งนาพี่น้อง น้ำประปาไม่ไหล นี่พี่น้องที่ตามบ้านนอกชนบทเนาะพี่น้องเนาะ น้ำประปาก็มีก็มาอาบน้ำนี่แหละพี่น้อง เย็นสบายน้ำสมัยโบราณ น้ำธรรมชาติพี่น้อง
จะเอาขา จะไปเอาขาจิ้มได้
สมัยก่อน นะเด็กหน่อย
ไปหนาแน่
หาบนงหาบน้ำเข้าบ้านนะพี่น้องเนาะ จีบทรงจีบสาวก็ตามสระน้ำนี่แหละพี่น้องช่วยเขาหาบน้ำ สมัยก่อน
หนาลง
โอ้สมัย เป็นหนุ่มสมัยเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละบ้านเขาจะ ก่อนมีประปาเนาะพี่น้อง เขารถเข็นไปหาบน้ำมาไว้ในบ้าน
เด้อพี่น้องมาอาบน้ำน้ำกันค่ะ
เออ ฮ้อนก็ฮ้อนน้ำก็ฮ้อน ก็มาไปตัดเลย อืมใช่ออกละ อืมใช่ออก
ไม่ใช่
เห็นได้ท่าน เออเห็นท่านละมึง
เกิบก็บ่ถอด
เออเอาสิใช่ออก
บ่ให้
เอาสิใช่ออก ปล่อยแล้วไปนี่
สวยดิ
อาแม่มันอยู่ข้างใน
ทูโตทุกเออ นี่พี่น้องน้ำบ่ไหลเลยเลยค่ะต้องไม่อาบน้ำท้องหน้าอากาศก็ร้อนร้อน
จะไปทิ้งจะไปเทน้ำถิ่มโอ้ยไปเนี่ยอึด มันน้ำอืด ที่ตักให้อาบทุกหัน เอามาสบู่มา เอาสบู่มาถูให้น้องเด้อ
พี่น้องอยู่ชนบทชีวิตชนบทจังซี่ล่ะค่ะยังดีที่มีอัน ที่มีอันสาอาบค่ะพี่น้องถ้าว่ามีสาอาบนี่บ่มีหมองสิไปอาบ น้ำบ่ไหลเลย
ว้า ว้า แก เอาถุงให้
แล้วแล้วจะไปเรียนตมนะ ขอบคุณพ่อไหมขอบคุณที่พ่อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออ
เอาสบู่เลยยายเอา
เดี๋ยวขาเขา เดี๋ยวยายโทรให้ เอาพอแล้ว
อาบน้ำอุ่นพี่น้อง น้ำอุ่นธรรมชาติ อากาศก็ร้อนอาบน้ำร้อนพี่น้องเอ้ย น้ำประปาบ่ไหล
พ่อพ่อเอาอ้อยพ่อแล้วอ้อย พ่อแล้วอ้อย
ภูมิใจไปเล่นอีกแล้ว
อาบนี่ป่ะ ถือเอาถือเอา เหมือนเมื่อที่ล่างไปใส่ใส่ มันพ่อ
ก็ถูตัวให้แม่เร็ว ภูมิใจ ถูหลังให้แม่แล้วเกาหลังให้แม่แล้ว เกาขี้ใครแล้ว
ล่างแล้วนี่ นั่นแล้วมันไปจกที่ตมอีกตัวนั่น บอกว่าฟังความ นั่นไปอีที่บันไปอีที่บันนั่นนั่นนั่น นี่จากมันคือ ปลาเฮา เนี่ยอยู่นี่ เอาอ่อยอ่ะ อย่ามึงเหี่ยวอ่อย
เอาเอาเอามา
คุณ
อย่าขันกับละอย่าขันกับละ
ก้อนออกมานี่ ทำแล้ว
พุ่มใจตาพุ่มใจสีแดงพุ่มใจสีแดง
ก้อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พวกมันว่าแล้วมันเรียนตม
อาบเสร็จแล้วครับพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม กลับบ้านแล้วพี่น้องหากินข้าวแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจเริ่มพี่น้องคลิปบ้านๆครับผม ตามบ้านนอกนะพี่น้องเนาะ วิถีอีสานบ้านนอกนะพี่น้องเนาะ อีสานชนบทครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับ คลิปหน้าพอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ใจหวัดดีกันแล้วลูก ไปลูกไป กลับบ้านครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายกันลุงเจบ๊ายบาย
กลับบ้านกินข้าวครับ
คลิปหน้าพบกันไหมค่ะ อาบแล้วแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยกลับบ้านกันคำแล้ว